สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Skill Talk เหมือนเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสกิลสาย Craftsmanship กัน ตามที่วางคิวเอาไว้แล้วนะครับ ไป ไปดูกันว่าสกิลสายนี้เนี่ยจะมีดีอะไรบ้างนะครับสำหรับสาย Craftsmanship ขั้นที่ หนึ่ง นะครับ เขาจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ที่โดดเด่นมากเท่าไหร่เลย แต่จะเป็นการปลดล็อกให้เพื่อนๆนะครับ สามารถสร้าง Forge หรือว่าที่ตีเหล็กในบ้านได้เหมือนกัน อันนี้คือสามารถสร้างได้นะครับ และหลังจากสร้างไปแล้ว จะเป็นการปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆนะครับ สามารถสร้างอาวุธเองได้ อาวุธนั้นมีชื่อว่า Rebar Club และ Mower Blade Sword นะครับ ส่วนการปลดล็อกสุดท้ายก็คือ เราสามารถทำการอัปเกรด Barrack ในบ้านได้ โอเคนะครับ นี่คือเบื้องต้นของสาย Craftsmanship ขั้นที่ หนึ่ง และมีเพียงเท่านี้เท่านั้น มา เราไปต่อกันที่สกิลสายขั้นที่ สอง ดีกว่า ทางตัวเกมนะครับ จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ ได้เลือกระหว่าง Construction และ Metalwork นะครับ เริ่มเหมือนเช่นเคยฝั่งซ้ายก่อน Construction นะครับสำหรับสกิลสายนี้เนี่ย จะเป็นการปลดล็อกให้เพื่อนๆนะครับ สามารถทำการอัปเกรดคลังเก็บของในบ้านได้ เป็นแบบ Heavy Duty นะครับ สอง เราสามารถสร้าง mod ที่เกี่ยวข้องกับการเก็บของในบ้านได้เหมือนกัน จากเวิร์กช็อปในบ้านของเรานะครับ อย่างที่ สาม ต่อมาจะเป็นการปลดล็อก action ที่เราสามารถเปลี่ยน น็อต นะครับเป็น Material ได้ จะมีคำสั่งชื่อว่า Convert Part to Material นั่นเอง สุดท้ายและจะเป็น Passive บวกหนึ่งแรงงานให้กับบ้านของเรานั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดของสาย Construction แล้ว ไป เราไปต่อกันที่สกิลสาย Metalwork ดีกว่าสำหรับสกิลสายนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะ เพื่อนๆสามารถสร้างอาวุธแบบ Masterwork ได้ที่ Forge ในบ้านของเรานะครับ อย่างต่อมาจะเป็น action ที่เหมือนกับสาย Construction เลย ของ Construction เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน น็อต เป็น Material ใช่ไหมครับ แต่ฝั่ง Metalwork จะเป็นการเปลี่ยน Material เป็น น็อต นั่นเอง กลับกันนะ โอเค น่าจะเข้าใจกันนะครับ สุดท้ายและจะเป็น Passive นั่นก็คือ อาวุธแบบ melee นะครับ จะพังช้าลงทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และเอฟเฟกต์นี้ได้ทั้งบ้านนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดของสาย Metalwork แล้ว โอเค มา มาถึงช่วงตอบคำถามแล้วก็การแชร์เทคนิคนะครับ ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนะ ผมไม่ได้เลือกเล่นสาย Construction และก็ Metalwork เลยครับ ไม่ได้แตะเลย อีกอย่างก็ไม่ได้ตรงตามบิวของผมด้วย ปัจจุบันก็เลยไม่ได้เลือกเล่นนะครับ ส่วนในด้านของการแชร์เทคนิคนะครับ วันนี้คือไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่มันโดดเด่นเท่าไหร่เลยอะจริงๆ แต่จะเป็นการไกด์เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า ถ้ารู้สึกว่าตัวละครสายนี้เนี่ยสองสายนี้นะ มันธรรมดาเกินไป เอฟเฟกต์ไม่ได้เอื้อมากเท่าไหร่เนี่ย ทางผมนะครับก็ขอแนะนำว่าสกิลของ Red Talon เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะ Fortification และ Logistics นะครับ ทั้งสองสายนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของ Construction แล้วก็ Metalwork นะครับ ณ ตอนนี้นะสามารถกด pause เพื่ออ่านก่อนได้นะครับว่ามันตรงตามบิวของเราหรือเปล่าตามสบายเลย โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับสกิลสาย Cooking แล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ